ครับ Toyota อ่า fortuner ครับ เลือกใช้น้ำมันเบรก Ate type สองร้อย ครับเป็นน้ำมันเบรกจากเยอรมันนะฮะจุดเดือดสูงสองร้อยแปดสิบองศา เป็นน้ำมันเบรกเกรดแข่งขันนะฮะ แล้วก็คันนี้เลือกใช้ ชุด Nexzter fullset ครับ เป็นจานเบรก Nexzter ครับจานขนาดสองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับผม แล้วก็ผ้าเบรกครับ Nexzter อันนี้เป็นสายถักนะครับสายถักBrakeQuip ตัวสายถักเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนี่ทางของสายถักจะมาจากอเมริกานะครับแล้วมาย้ำที่ย้ำที่บ้านเราครับ ย้ำขึ้นมาตามขนาดครับ สั้นยาวขนาดไหนหัวยังไงอะไรนี้ครับ ก็ชุดนี้ จะ ทำให้เบรกดีขึ้น ต้องมีระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ มีสายถักเข้ามาเพิ่มด้วยก็คือสายถักจะช่วยให้แรงดันน้ำมันเบรกครับส่งไปสู่คาลิปเปอร์นะครับ โดยตรงครับ สายจะไม่บวมนะฮะแรงดันจะไปตรงๆบีบผ้าเบรกให้แนบแน่นกับจานเบรกครับ จานเบรกก็จะเป็นลักษณะเหล็ก high carbon ครับ มีตัววัสดุทำเหล็กเกรดพิเศษนะจะคลายความร้อนได้ดีแล้วก็ผ้าเบรกมีความฝืดสูงครับ friction แรงเสียดทานสูง ทนความร้อนได้ระดับหกร้อยองศาครับ ครับเราไปดูด้านหลัง ด้านหลัง ก็เป็นดรัมเบรกเดิมแต่ว่าได้ทำการขัดปรับปรับตั้งหน้าผ้าเบรกครับ ให้ชิดขึ้นแล้วก็ขัดทำความสะอาดครับ แล้วก็ สายถัก อยู่ไกลครับเดี๋ยวผมไปใช้ละ นี่ครับสายถัก ครับสายถักBrakeQuip ครับ วัสดุจากอเมริกาครับ ย้ำตัดต่อในบ้านเราครับ นี่นะครับแรงดันเบรกกันแน่นนะฮะเข้ามาที่สายเบรก ตรงข้อแป๊บเบรกไปเข้าดำครับ กระทืบเบรกทีก็แรงดันส่งมาเต็มที่ครับ แล้วก็แรงดันจะเฉลี่ยที่ตามวาล์ววาล์ว ตัวหลังฮะ มากน้อยตามการบรรทุก นี่นะครับ เบรกชุดนี้จะทำให้รถขับเร็วๆ ขึ้นดอยลงดอยครับ มีความมั่นใจขึ้นฮะ แล้วก็จะเฟดยากเบรกจะไม่ยาก สู่อุณหภูมิสูงได้ครับ เราทำให้ระยะการเบรกได้สั้นลงครับ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับ โอเคครับสวัสดีครับ